สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ วันนี้คุยกับพี่บุญรวียมจินดา สวัสดีครับพี่บุญรวีครับ
สวัสดีครับ
หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ อิ๊งบินเวียดนาม แอบกู้ ห้าแสนล้าน โอ้ กู้อีกแล้ว กู้อีกแล้ว ว่าไงครับพี่
คืออย่างนี้ ผู้คนตกใจหมด คุณเอาเงินไปใช้อะไรกันนักหนา ไม่มีปัญญาหาเงินเข้าประเทศ เวลานี้บ้านเมืองย่อยยับอับจนหมดแล้วครับพี่น้องทั้งหลาย ประชุมครม.สัญจรที่อีสานวันก่อนเนี่ย เขาเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเข้าสภาในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สิ้นเดือนนี้
ครับ
เป็นงบประมาณที่สูงถึง สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้าน แสดงว่าปีหน้าเนี่ยรัฐบาลจะต้องกู้เงินอีก แปดแสนหกหมื่น ล้านบาท
โอ
เอาไปทำอะไรครับ
้
เอาไปแจกคนละหมื่น กู้มาผลาญ
เออ
แล้วอย่างนี้บ้านเมืองจะเป็นยังไง เขาถึงบอกให้ช่วยกันคัดค้าน แต่ผมแอบได้ยินจากวงในว่าการเดินทางไปเวียดนามจากกรุงฮานอยคราวนี้คือจะไปกู้เงินเขา
เฮ้ย
ห้าแสนล้าน
เฮ้ย
เพราะรัฐบาลนี้กู้เงินในประเทศไม่ได้แล้ว สมัยลุงตู่เป็นรัฐบาลไม่เคยกู้เงินต่างประเทศเลย จีนให้กู้ก็ไม่ยอมกู้ กู้ในประเทศ แต่คราวนี้ในประเทศมันกู้ไม่ได้ ไปขอกู้จากธนาคาร เอ ดี บี คือธนาคารพัฒนาแห่งเอเชีย เขาไม่ให้กู้ กู้ในประเทศห้าธนาคารไปกู้อะไรเขาอ่ะ ไม่ใช่หนี้เขาเลยไง งบประมาณรายจ่ายเขาที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้ว จิกมาโอนเข้าไปงบกลางแล้วเอามาแจก ตรงนี้เป็นความผิดที่เขาไปร้องที่ปปชไง
อ๋อใช่ รู้สึกข้อหานี้ก็คือการใช้งบประมาณผิดประเภทเนี่ย รู้สึกจะเป็น มหนึ่งสี่สี่ นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับ อันเนี้ยปปชจะต้องสอบโดยพลัน และก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญ ภายใน สิบห้า วันนี้รู้เรื่อง ถ้าส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ ถือว่าเป็นความผิด คุณโยกงบไปอยู่งบกลางแล้วคุณก็ใช้กันเพลินเลย ใช้จนหมด เอาไปแจกจนหมด ดอกเตอร์สมชาย แสวงการบอกว่าเนี่ย เรากำลังจะเป็นเวเนซุเอลา มันกำลังจะเป็นจริงๆ เดินตามรอยเวเนซุเอลา ไปดูเวเนซุเอลาสิครับ ไอ เอ็ม เอฟ เขาคาดการเรื่องเวเนซุเอลาว่า เงินจะเฟ้อถึงสองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก เพราะอะไรครับ เพราะประชาชนไม่เชื่อใจในสกุลเงินของเวเนซุเอลาไอ้เวเนซุเอลามันใช้สกุลเงินโบลิวา นะแล้วคนเวเนซุเอลามันไม่ยอมรับหันไปซื้อหันไปถือดอลลาร์สหรัฐแทนเวลานี้ในเวเนซุเอลาในซูดานเนี่ยเป็นประเทศที่เงินเฟ้อมากที่สุดในโลก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะอะไรครับเพราะบริหารประเทศผิดพลาด นะแล้วก็เงินเฟ้ออย่างรุนแรง นี่ผมพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านให้พี่น้องทั้งหลายได้เข้าใจกัน ได้เข้าใจกันเหมือนในการแจกเงินเนี่ย นะเรามีหกสิบหกล้านคนเราแจกคนละล้านอย่างเงี้ย ใช้เงินหกสิบหกล้านล้านบาท แล้วถึงวันนั้นมันจะเป็นไง มันจะเป็นพายุเศรษฐกิจเหรอ มันเป็นพายุปัญญาอ่อนไง
ก็พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเงินเฟ้อขนาดนั้นนะคงได้กินก๋วยเตี๋ยวชามละห้าร้อยชามละหกร้อยอะฮะข้าวผัด
ถูกต้อง
ข้าวผัดหมูจานละจิห้าร้อยหกร้อยเพิ่มไข่เจียวอีกใบละสองร้อย
อืม ใช่ถูกต้องเพราะอะไรฮะ คือคนได้เงินคนละล้าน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 หกสิบหกล้านคนเนี่ย หกสิบหกล้านล้านนะ ทุกคนมีตังในกระเป๋าอะพายุเศรษฐกิจใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วไอ้พายุเศรษฐกิจเนี่ยก็ไปซื้อซื้อปรากฏว่า demand supply มันไม่มันไม่ balance กัน นะเรามีกำลังซื้อเยอะเพราะแจกคนละล้านแต่สินค้าจะขายเนี่ยมีน้อย มันจึงแพงอย่างที่คุณนุว่าไง นี่คือรัฐบาลปัญญาอ่อนที่เขาแจกเนี่ย คือไม่ได้คิดอะไรเลยครับแล้วผลสุดท้ายเงินก้อนนี้ไปอยู่ที่ไหน สองรอบที่แจกก็ไปอยู่กับเจ้าสัวหมด ผู้ผลิตแฟบผู้ผลิตสบู่ผู้ ผู้ผลิตอะไรทั้งหลายเนี่ยผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขา ไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขา ทีนี้มันถังแตกไง รัฐบาลนี้ถังแตกไงจึงบินไปเวียดนาม พอบินไปเวียดนามเนี่ย ก็จะเล่าให้ฟัง เล่าประดับความรู้สำหรับพี่น้องทั้งหลายนิดหนึ่งคือว่า ไม่มีใครคิดนะครับว่าเวียดนามเนี่ยเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ย ซึ่งมันกำลังจะแซงสิงคโปร์ ไอ้ธนาคาร ดี บี เอส เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าถ้าเวียดนามรักษาระดับการขยายตัวเศรษฐกิจ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย ไม่เกินพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มันแซงสิงคโปร์แน่ แล้วเราหันมามองประเทศไทยของเราสิครับ เรามามองประเทศไทยของเราในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจไทยแม่งเติบโตอย่างโดดเด่นในอาเซียนช่วงนั้นโชติช่วงชัชวาลพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกชาติชายเป็นนายกรัฐมนตรีผมเนี่ยโอ้โหเนื้อเต้นเลยโอ้โหบ้านเราดีแล้วพบแหล่งก๊าซธรรมชาติพบน้ำมัน นะหวังว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจประมาณจะถึง ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะมี เอฟ ดี ไอ คือการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาเชื่อไหม การลงทุนจากต่างประเทศช่วงนั้นน่ะ ประมาณปีละหนึ่ง หนึ่งหมื่นล้าน ยู เอส เพราะอะไรครับ เพราะไทยมีปัจจัยเกื้อหนุนในการลงทุนมากมายช่วงนั้น เหนือกว่าอาเซียนทุกประเทศแม้กระทั่งเวียดนามแม่งยังเป็นท้องนาอยู่เลย เราไปไกลแล้วแต่ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ความน่าดึงดูดของไทยมันแผ่วลงแผ่วลงแผ่วลงตั้งแต่ยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มายึดอำนาจอีกทีหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบสาม สิบสี่ ปีมาแล้วเนี่ยพี่น้องทั้งหลายฟังผมนิดนึง การลงทุนที่เขาเรียก เอฟ ดี ไอ ที่ไหลเข้ามาในช่วงนั้นน่ะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในอาเซียน พอตอนหลังเป็นไงครับตอนหลังเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้อยที่สุด ในอาเซียนน้อยกว่าเวียดนามน้อยกว่าอินโดนีเซียน้อยกว่าฟิลิปปินส์น้อยกว่ามาเลเซีย ในช่วงปีห้าเก้ามายันหกหนึ่ง เอฟ ดี ไอ ไหลเข้ามาแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไทยมีความเหลื่อมล้ำทางรายได้กำลังซื้อลดลงเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ไปไม่ถึงเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนครับ เพราะเศรษฐกิจยุคใหม่มันขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีนโยบายภาครัฐไม่เอื้อต่อการแข่งขัน ต่อไปนี้ ฟังผมไว้ผมไม่ใช่หมอดูแต่ผมทำนายได้ชัดเจนว่าอย่าว่าแต่แพ้เวียดนามเลย เราจะแพ้แม้กระทั่งลาวและเขมร ก็มันมีลางบอกเหตุแล้วไงเศรษฐกิจปีนี้ สองจุดห้า ลงมา หนึ่งจุดแปด แล้วเขาบอกจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขมรมัน สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ลาวก็ประมาณนั้น แล้วเราจะไม่แพ้มันได้ยังไงล่ะ นี่ก็คือความทุกข์ของพี่น้องทั้งหลายถึงเอาพืชผลการเกษตรไปโยนทิ้งไง ถามทำไม มันเป็นบางจังหวัดเท่านั้นเพราะ เขาไม่มีลงไม่มีคนมาซื้อ เมื่อไม่มีคนมาซื้อเก็บไว้ก็เน่าเขาก็ไปโยนทิ้ง นี่ผมไขความให้ฟังแต่บางจังหวัดก็ดีหน่อย นะมีลงมารับซื้อก็แผ่ขายไปได้ นี่คือปัญหาของบ้านเมืองที่เกิดอยู่ณวันนี้แล้วคุณก็จะไปกู้เงินจากเขา ไปกู้เงินจากเขา เพื่อมาสร้างสะพาน มาสร้างสะพานให้เขมรฟรีๆแรงงานก็แรงงานเขมรสร้างจากโป่งน้ำร้อนไปบ้านผักกาด นะในจังหวัดไพลิน
เรื่องการไปสร้างสะพานฟรีๆให้ประเทศกัมพูชา อันนี้ต้องบอกเลยว่าคนไทยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วย เพราะว่าไปสร้างให้มันทำไม ในเมื่อกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะ กวนเท้าเรามาโดยตลอด โดยเฉพาะล่าสุดที่ปราสาทตาเมืองธม ไปให้มันทำไม ประเทศมันเป็นประเทศที่ไม่เคยสำนึกบุญคุณไทย มาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้ว ใช่ไหมครับ พูดแล้วยังแค้น
คือเราใช่เราใช้เงินกู้ด้วยนะ เรามีตังค์เหรอเราไม่มีก็ต้องไปกู้เงินเขา กู้ที่นู่นไม่ได้ที่นี่ไม่ได้จะเอาภายในประเทศธนาคารห้าธนาคารก็ไม่ได้จ่ายดอกทั้งดอกทั้งต้นเขา
ใช่ เราก็ไม่มีตังค์ ถ้ารัฐบาลอยากจะสร้างสะพานให้กัมพูชาเนี่ย ทางเดียวง่ายๆ คือเราจะไม่ว่าเลย ถ้าเอาเงินของตระกูลชินวัตรไปสร้าง จะไม่ว่าสักคำเลย จะอวยด้วย ฮะ ได้ต่อพี่
มีมีเรื่องตลกที่เขาประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อ สิบสาม พฤษภาที่ผ่านมา เขาใช้วิธีกู้เงิน โดยออกพันธบัตร ที่เขาเรียกว่า G Token ดิจิตัล ประมาณ ห้าพัน ล้าน นะ เขาจะออกไอ้โทเค็น เขาบอกว่ามันเป็นวิธีระดมเงินใหม่ของรัฐบาลเฮ้ย นะเขาบอกมันเป็นเครื่องมือกู้เงินของรัฐบาลไทย นะเป็นพันธบัตรรัฐบาลในรูปแบบของโทเค็น หวังจะเข้าไปสู่คนรุ่นใหม่ นะเป็นการออมทรัพย์แบบของประชาชนแบบใหม่หน่วยละหนึ่งบาทหนึ่งบาทโทเค็นละหนึ่งบาทหนึ่งบาทโดยให้ทุกคนเนี่ยซื้อผ่านศูนย์ซื้อขาย นะไม่ต้องถือเงินบาทถือโทเค็น ผมจะบอกให้ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว ไอ้บริษัทโทเค็นเนี่ย มีหนึ่งบริษัทที่เป็นของคุณปีดกซึ่งเป็นสามีของคุณแพทองธารเอางี้ก็แล้วกันเขารอไว้แล้ว วิธีการนี้มันเคยเกิดขึ้น ในหลายประเทศมาแล้วที่เป็นประเทศที่ล้มเหลว
ก็พูดง่ายๆนะคะ ถ้าวันไหนก็ตามที่รัฐบาลเนี่ยที่จะทำเงินเหรียญดิจิตอลทั้งหลายแหล่ให้จำเอาไว้เลยว่าหนึ่งในบริษัทที่ทำเนี่ยคือบริษัทของคุณปิฎกซึ่งเป็นสามีของแพทองธารยังไงก็เอี่ยว ใช่ไหมครับพี่
ก็คนเขาตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนั้น ฉะนั้น ผมไม่เห็นด้วยเลยที่คุณจะแอบไปกู้เงินเขาห้าแสนล้าน จากเวียดนาม เวียดนามมันเขี้ยวนะ ไม่ธรรมดานะ ผมเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง เขมรน่ะติดหนี้เวียดนามเยอะแยะไปหมด อ่ะแล้วเป็นยังไง คนคนกัมพูชาเขาก็ลือกันว่าเฮ้ยไปยกแผ่นดินให้ให้กับเวียดนามไปสี่จังหวัดไงจนเกิดการประท้วงวันที่ประท้วงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมผมก็อยู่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 ที่พระตะบอง วันนั้นผมมาจากพนมเปญผมจะกลับเข้าทางจังหวัดจันทบุรีก็แวะพระตะบองแวะเยี่ยมญาติคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เขาหน่อยญาติเขาอยู่แถวนั้นก็เยี่ยมไปคุยผมเคยแวะไปครั้งหนึ่งแล้วเขาบอกพี่ไปทางนี้ไม่ได้คนกำลังประท้วงกัน เรื่องจะยกสี่จังหวัดให้กับเวียดนามผมว่าเฮ้ยเรื่องอะไรไปยกให้เขาเขาบอกเป็นหนี้เวียดนามเยอะ ผมถามจังหวัดอะไรบ้างจังหวัดที่อยู่ติดกับเวียดนามคือรัตนคีรีมณฑลคีรี จังหวัดกระแจะจังหวัดสตรึงแตรงสี่จังหวัดทำให้ผมเสียวาบเลยบอกเฮ้ยถ้าไปเป็นหนี้เขาอีกหน่อยเขาไม่ เขาเขาไม่ยึดสุรินทร์เขาไม่ยึดบุรีรัมย์เหรอ นะแต่เขา เขาไม่ใช้วิธียึดเขาบอกว่าเป็นโครงการร่วมกันระหว่างเวียดนามกัมพูชาและลาวแต่ถ้าเกิดกับไทยนี่เขาอาจจะเป็นโครงการร่วมกันระหว่างกัมพูชาเวียดนามและไทย นะเสร็จแล้วก็ให้ประชาชนที่อยู่ในจังหวัดนั้นน่ะถอยออกไปอยู่จังหวัดอื่น
อืม
นี่เกิดขึ้นแล้วในกัมพูชา แต่ผมไม่ได้โทษรัฐบาลกัมพูชาเขาบอก คนคงจะเข้าใจผิดกระมังเป็นการร่วมมือกัน เป็นการร่วมมือกันสร้างอุตสาหกรรมแต่คุณไล่คนจากสี่จังหวัดนะออกพื้นที่หมด บ้านช่องรื้อหมดแล้วไปอยู่จังหวัดอื่นนี่เคยเกิดขึ้นแล้ว ผมก็เป็นคนที่เป็นคนละเอียดและเป็นคนที่ระวังและเป็นคนที่ตั้งข้อสังเกต ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่เล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นเรื่องอันตรายไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ ไอ้ G Token เนี่ยนะ ไอ้ G Token น่ะ ซึ่งมันก็เจ๊งมาแล้วหลายประเทศแล้วก็ทำคล้ายๆกับ G G Token ไอ้เหรียญบิตคอยน์นี่แหละ นะไอ้เหรียญบิตคอยน์นี่แหละแล้วรัฐบาลนี้จะเอามาทำ ผมถามว่ามันผิดพระราชบัญญัติการเงินการคลังหรือเปล่า พระราชบัญญัติการเงินการคลังนะมันมีมันมีสกุลเงินแค่เงินบาทกับเงินกษาปณ์เท่านั้น แต่นี่ผมผมไม่เข้าใจนะแต่รอฟังนักเศรษฐศาสตร์เขาคุยเรื่องนี้ก็แล้วกันครม.เขาอนุอนุมัติไปแล้วครับอนุมัติไปแล้วจะหาเงินทั้งหลายทั้งปวงห้าแสนล้าน ไอ้ห้าแสนล้านเนี่ยไม่ใช่น้อยๆ นะเอามาสร้างสะพานให้เขมรเนี่ยมันจิ๊บจ้อยเอามาแจกเด็กนี่สิ อย่างน้อยก็แจกเป็นแสนล้านนี่แจกไปแล้วสองแสนกว่าล้านเฟสหนึ่งเฟสสอง พายุเศรษฐกิจหรือเปล่ามันก็ไม่มี ฉะนั้นคนที่รักชาติบ้านเมืองเนี่ยบางทีเขามองไม่ออก ผมก็ต้องการเอาเรื่องนี้มาพูด ให้พี่น้องทั้งหลายได้ช่วยกันคิด ว่านี่คืออันตรายที่เราจะเพิ่มหนี้มากขึ้นวันนี้ ทุกวันนี้เราต้องเสียดอกเบี้ยวันละไม่ต่ำกว่าแปดร้อยล้านบาท แล้วต่อไปจะเหลืออะไรแล้วครับ พี่น้องไม่ถึงก็ตำน้ำกินเหรอ พืชเกษตรก็ขายไม่ได้อะไรก็ขายไม่ได้ฉะนั้นการบินไปเวียดนามของคุณแพทองธารคราวนี้ คนดูผิวๆเผินๆก็เป็นเรื่องธรรมดา ขอไปเยี่ยมเขา นะเขาไม่ได้เชิญมาหรอกขอไปเยี่ยมเขาความลึกลับซับซ้อนในหัวใจของนายกรัฐมนตรีก็คือ จะไปกู้ตังเขา นายกอินเดียมาพ่อประกบไม่ได้
พูดตรง
กู้ไม่ได้นายกอินเดียไม่ให้กู้ไง แล้วเงินในประเทศก็กู้ไม่ได้กู้ธนาคารพัฒนาเอเชีย เอ ดี บี ก็กู้ไม่ได้ แล้วจะไปกู้เวียดนามไม่รู้จะได้หรือเปล่า
พอพี่บุญทวีบอกว่าจะไปกู้เวียดนามเนี่ย พูดตรง ๆ นะคุณผู้ชม คือท้อเลยอะ ประเทศเราจนกว่าเวียดนามขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเราต้องไปพึ่งพาเวียดนาม ต้องไปกู้เงินเขา นี่แสดงว่าเราแย่กว่าประเทศเวียดนามอีก บริหารประเทศกันยังไงอะคะ ที่มันแย่กว่าประเทศเวียดนาม โอ๊ย เหนื่อย ลาออกเถอะ อย่าเป็นภาระประเทศเลยคุณแพทองธาร
มันมัน
อืม
มัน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 แย่กว่าอยู่แล้วณวันนี้นะ นะเมื่อเมื่อสิบกว่าปียี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเวียดนามมันเป็นท้องนาอยู่เลย แต่ณวันนี้ จี ดี พี ของเวียดนามเนี่ยมันสูงกว่าไทย มันสูงกว่าไทยครับ อย่างณวันนี้เนี่ยเวียดนามนะ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อปลายปีที่แล้ว
จี ดีพีใช่
ของจี ดี พี ครับ อ่า
เติบโตกันเยอะแยะ อืม
เออ แล้วก็ของไทย หนึ่งจุดแปด แต่วันนี้ อาจจะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอินโดนีเซีย สี่จุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มาเลเซีย สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ฟิลิปปินส์ ห้า จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ณ วันนี้นะ มันจึงทำให้พี่น้องประชาชนยากจนกันทั้งแผ่นดิน ผมว่ามากกว่าเกินน่าจะเกิน สามสิบ สามสิบ ล้านคนด้วยซ้ำ ก็ดูสิ ร้านรวงต่างๆปิดหมดร้านรวงต่างๆไม่มีเหมือนกับป่าช้า พี่น้องเป็นพยานได้ฟังฟังพวกเราในตอนสองทุ่มเป็นพยานได้ ผมไม่ใช่มาแซะรัฐบาลมาโจมตีรัฐบาลเพื่อต้องการจะขันลานให้รัฐบาลทำงานทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเดี๋ยวไอ้เรื่องของภาษีทางการค้าภาษี ในการนำเข้าสหรัฐอเมริกา จะแผลงฤทธิ์ภายในหกเดือนนี้ ทั้งๆที่วันนี้คนอื่นเขาคุยหมดแล้วเรายังไม่ได้ไปคุย แล้วก็มาตัดพ้อต่อว่าว่าไม่ยอมให้คุณทักษิณไปกาตาร์ มันคนละเรื่อง มันเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีเมื่อนายกรัฐมนตรีไปไม่ได้ก็พูดกันตรงๆ มันไปไม่ได้เพราะเขาคว่ำบาตรคุณไม่ให้คุณเดินทางไปสหรัฐอเมริกา คุณแพทองธารเป็นคนเดียวเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวในโลกนี้ ที่เขาไม่อนุญาตเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วคุณจะบริหารประเทศยังไง ลาออกเถอะครับ ทำให้พี่น้องเดือดร้อนกันทุกทุกหย่อมหญ้า ทุกหย่อมหญ้าเดือดร้อนเพราะการบริหารประเทศของคุณกับพ่อคุณ นี่ผมพูดด้วยความเป็นธรรมนะ พูดด้วยหัวใจที่เป็นธรรมเพราะสงสารพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนกันทั่วหน้าเวลานี้ นี่ดูสิครับ เดือดร้อนกันทั่วหน้าครับ อะไรก็แก้ไม่ได้สักอย่าง ตึกสตงล่มก็ไม่ไม่สามารถจะแถลงได้ว่ามันคืออะไรมันมาจากการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงกันทั้งบ้านทั้งเมืองข้าราชการสีเทานักการเมืองสีเทา เวลานี้เต็มบ้านเต็มเมือง บ้านใหญ่สีเทารอรับเงินต่างๆมากมายก่ายกองถ้ายุบสภาก็สีเทากันทั้งบ้านทั้งเมือง นี่ดูสิแล้วคุณทำอะไรอ่ะ พี่น้องประชาชนติดต่อราชการ ก็ออกกฎออกมาบอกนี่เป็นผลงานรัฐบาลให้เรียกอย่าไปเรียกป้าเรียกน้าเรียกลุงให้เรียกคุณลูกค้าผมว่าไม่บ้าวันนี้แล้วบ้าวันไหนวะ เออ อยู่กันมาเนี่ยนานอยู่กันมาชั่วนาตาปี เราต้องเห็นว่าพี่น้องประชาชนทั้งหลายคือญาติของเรา ไม่ใช่คุณลูกค้า
เออ เดี๋ยวก่อนนะพี่บุรวี ไอ้คุณลูกค้านี่มาจากไหนฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยสิ ผู้ชมบางท่านอาจจะตกข่าวอยู่
เออคืออย่างนี้ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย เขามีหนังสือถึง ผู้ว่าราชการจังหวัดอำเภอที่ว่าการอำเภอและเขตต่างๆที่ขึ้นอยู่กับหน่วยปกครอง ท่านไม่ค่อยรู้หรอกเรื่องนี้แต่เขาไปแซวกันในโซเชียลสนั่นหวั่นไหว เขาไม่ให้เรียกอ้าวคุณลุง มาทำบัตรประชาชนเหรอคะ คุณป้ามาทำบัตรประชาชนเหรอครับ อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ให้เรียกคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงเขาให้ใช้คำว่าคุณลูกค้า คุณลูกค้าเนี่ย มันใช้ในบริษัทในห้างร้านสมมติคุณไปซื้อห้างซื้อของในห้างเนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเอาเอาเบอร์นี้ไหมอันนี้สวยนะแฟชั่นมาใหม่นะคะคุณลูกค้าอย่างนี้ไม่เป็นไร ไม่ได้ที่ให้พี่น้องพี่น้องอะไรกันถึงจะเรียกป้าเรียกน้าเรียกอาเรียกลุงก็ได้แต่บริษัทเขาสอนให้เรียกคุณลูกค้าแต่ในทางราชการเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เราต้องเห็นประชาชนเป็นเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันจริงไหม
คือ จริง คืออุบาทว์อะ อันนี้บอกตรงๆว่าอุบาทว์ คือไปเรียกประชาชนว่าคุณลูกค้ามันอุบาทว์ การที่กรมการปกครองข้าราชการเรียกประชาชนที่มาติดต่องานว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา อย่างนี้เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมไทย มันเป็นรากเหง้าของประเทศไทย ซึ่งประเทศอื่นเขาไม่มี คุณจะมาตัดรากเหง้าของประเทศไทยเราทำไมด้วยการเรียกว่าคุณลูกค้า มึงจะบ้าเหรอ สมองนี่คิดอย่างอื่นเป็นไหม คิดที่มันที่ทำไมประเทศมันฉลาดฉลาดอะเป็นไหม โอ้ย กลุ้มใจจัง นี่จะนี่จะให้ต้องพูดอีกเหรอว่าคนคนที่เป็นผู้บริหารกรมการปกครองที่คิดไอเดียนี้ขึ้นมาเนี่ย มึงหลอยถ้อย หลอยถ้อย เข้าใจไหม ถ้าไม่มีอะไรฉลาดฉลาดออกจากสมองอ่ะ
มันเป็นหนังสือ
ขอกรุณาอยู่นิ่งๆ นะ เข้าใจไหม อยู่นิ่งๆดีกว่าไหม ถ้าคิดอะไรโง่ๆออกมาอย่างนี้ พูดแล้วคิดว่าประชาชนคงกำลังรุมด่า รุมรุมสาปอยู่แล้วกัน เอาง่ายๆ
มันเป็นหนังสือราชการด้วยนะ ไม่ใช่พูดกันเล่นๆบางท่านอาจจะตกข่าว แต่มาเข้าในรายการถามด้วยจันที่ผมคุย กับคุณนุเนี่ยนะบุรวีคุยคุณนุเนี่ยไม่ตกข่าวแล้วครับตื่นเช้ามาคนดูเป็นแสนมันเป็นหนังสือราชการมันเป็นหนังสือราชการ ฉะนั้นบ้านเมืองวันนี้ มันเดินไปกำลังเดินไปสู่จุดจบสตพแน่นอน ผมพูดให้ฟัง วันนี้การเมืองเดือดก่อนจะจบรายการนี้นะ เจ็ดพฤษภากกตออกหมายเรียกห้าสิบห้าสวใช่ไหม แปดพฤษภาแพทยสภาฟันสามหมอที่ช่วยทักษิณชั้นสิบสี่ พอมาเก้าพฤษภา ดี เอส ไอ ไล่ติดหมายเรียกสวถึงบ้าน ห้าสิบห้าคน สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดสวห้าสิบห้าคนรับทราบข้อกล่าวหาคดีหัวสว และหัวประมูล ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้ สภาเปิดสมัยวิสามัญ นะเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเก้า อาจจะไม่ผ่าน เพราะ กัดกันไง จนไม่เป็นอันที่จะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง พี่น้องประชาชน ต้องถามตัวเองว่าเฮ้ยกูอยู่ยังไงวะเนี่ย มึงเป็นรัฐบาลกันยังไงวะเนี่ย ไม่ดูแลทุกสุขประชาชนเลยไม่ดูว่าเขาอยู่ดีกินดียังไงเขาค้าขายได้ไหมพืชผลผักผลไม้ นางอุ๊งอิ๊งไปนั่งในทำเนียบแล้วก็จิ้มข้าวเหนียวมะม่วงกินแล้วบอกช่วยกันอุดหนุนผลไม้ไทยด้วยนะคะเนี่ยทุเรียนค่าไอ้นี่ค่าไอ้นั่นค่าไปต่างประเทศนะจานละจานละพันกว่านะข้าวเหนียวมะม่วงมันแพงกว่านี้แต่รู้ไหมคุณไปกินที่ต่างประเทศมะม่วงไทยหรือเปล่า ผมบอกให้เลยมะม่วงเวียดนาม คุณไม่มีปัญญาส่งออกณวันนี้มะม่วงเวียดนามตีตลาดต่างประเทศ มากมายก่ายกอง นะนี่ผมพูดตรงๆนะ แล้วคุณมาปั้นจิ้มปั้นเจ๋อที่ในทำเนียบรัฐบาลนี่คุณจิ้มกับข้าวเหนียวกินน่ะแล้วคุณก็บอกช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะซอฟต์พาวเวอร์นู่นนี่นั่นของคุณน่ะผมบอกให้เลยว่ามะม่วงเวลานี้ในตลาดต่างประเทศตลาดยุโรป อี อี ซี หรือตลาด ในสหรัฐอเมริกาเป็นของเวียดนามคุณแพทองธารไปอเมริกาออกเข้าไม่ได้ถ้าไปนะผมเป็นคนที่พอไปถึงแล้วอ่ะ ผมจะโยนกระเป๋าเข้าเอ่อ เข้าในห้องแล้วผมนั่งแท็กซี่ไปไหน ไปไชน่าทาวน์แล้วผมไปดูแต่ก่อนนี่ชื่นใจมากของไทยเต็มไปหมด เต็มไปหมดครับของโอท็อป พอรับหลังอีกสักสะอีกสักไม่กี่เดือนเนี่ย ไปสหรัฐอเมริกาผมก็ทำเหมือนเดิมไปไชน่าทาวน์ปรากฏว่าสินค้าไทยไม่มีเลยที่ไชน่าทาวน์กลายเป็นของเวียดนามหมดกระทั่งน้ำปลาซีอิ๊วผง ผงชูรส ของอุปโภคบริโภคทั้งหลายเป็นของเวียดนามหมดแม้กระทั่งผลไม้ เป็นของเวียดนามหมด นะผมถึงบอกว่าการ
อืม
การที่ออกมาโชว์อย่างผมไม่อยากใช้คำว่าโชว์โง่ ไปดูด้วยตัวเองสิผมเป็นคนเดินตลาด ผมเนี่ยเป็นผู้ชายที่ชอบเดินตลาดตลาดสด นะแล้วเป็นคนที่เดินแล้วก็เปรียบเทียบว่าเอ้ยทำไมของตรงนี้มันขึ้นทำไมของตรงนี้มันถูกและคนที่บางทีเขาไม่รู้ไงเอ้ยมาเททำไมของพวกนี้เพราะในหมู่บ้านเขาในอำเภอเขาไม่มีแหล่งรับซื้อ เอาทิ้งไว้มันก็เน่า เขาก็ต้องโยนทิ้งเททิ้งแต่บางจังหวัดเนี่ยขายได้ครับผมไม่เถียงเพราะเขามีแหล่งรับซื้อ มีโรงที่จะซื้อ นะแต่ทำไมรัฐบาลไม่จัดการเรื่องนี้อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้มันต้องมีคลังสินค้าของแต่ละจังหวัด นะขนสินค้ามา เอามาไว้คลังสินค้า แปลความว่าคลังสินค้าคือลงนั่นแหละ นะคือลงถ้าตรงนี้มันล้น ก็เอาไประบายทางใต้ไปชุมพรนราธิวาสสงขลาอะไรแบ่งแบ่งกันไปทั้งประเทศ ให้คนไทยได้กินแล้วเหลือก็ส่งต่างประเทศเราต้องคอยดูว่า คอยดูว่าในประเทศบริโภคเท่าไหร่ควรจะส่งต่างประเทศเท่าไหร่เรามีทูตการค้าของกระทรวงพาณิชย์ อ่าเอาเสื้อเอาสูทออกเอาไทออกใส่ใส่แจ็คเก็ตแล้วไปเดินค้าขาย นะเพราะเป็นทูตการค้าคุณต้องไปเดินค้าขายเพื่อเอาออเดอร์กลับมา แล้วเราจะรู้ว่าสินค้าตัวนี้เขาต้องการอะไรต้องการองุ่นเท่าไหร่ต้องการทุเรียนเท่าไหร่ต้องการน้อยหนาเท่าไหร่ต้องการชมพู่เท่าไหร่ต้องการมะม่วงเท่าไหร่ มันต้องทำเรื่องนี้ต้องค้าขายเอาเงินเข้าประเทศเป็นแต่เวลานี้คุณแต่ละแต่แต่จะไปกู้เวียดนาม ไม่มีใครบอกหรอกแต่ผมรู้เรื่องนี้มา ผมรู้เรื่องนี้มาว่าคุณไปเพราะคุณจะไปกู้เงินจะใช้พันธบัตร ใช้พันธบัตรไอเหรียญโทเค็นที่คุณไอโทเค็นที่คุณประชุมเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคุณจะผลิตไอ้ตัวนี้มาเพราะบอกเขาบอกว่าจะช่วยปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะให้ลดลงได้ นะแต่ผมว่า มันเป็นเรื่องปัญญาอ่อนนี่ผมพูดตรงๆไม่อยากดูถูกดูแคลนเออจะพูดไปแล้วเว้ย
ก็เมื่อกี้พี่บุรวีพูดถึงเรื่องสินค้าไทยที่ไปขายอยู่ที่อเมริกาขายไม่ได้กลายเป็น สินค้าของประเทศเวียดนามทั้งน้ำปลาซีอิ๊วอะไรต่างๆนานาก็ถือโอกาสตรงนี้ฝากคุณพิชัยกุ้ยน้ำว้าด้วยนะครับช่วยไปจัดการดูแลหน่อยอยากให้คนเขา ดูถูกคุณว่าสมองของคุณคิดได้แค่กล้วยน้ำว้าช่วยคิดให้มันไกลไปกว่ากล้วยน้ำว้าแล้วก็ทำงานให้เห็นผลหน่อยเอาเสียงด่าของประชาชนแปลเป็นโอกาสที่คุณจะสร้างผลงานให้ประชาชนให้กำลังใจคุณพิชัยกุ้ยน้ำว้าอยู่นะครับว่าภายในเดือนสองเดือนนี้ก่อนที่คุณจะถูกปลิดชีพจากการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคุณช่วยโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งให้คนเห็นว่าคุณไม่ธรรมดาคุณไม่ได้กระจอกอย่างที่คนเขาเข้าใจกันนะครับเอาอีกเหลืออีกหนึ่งนาทีฝากพี่บุรวีให้กับผู้ชมทางบ้านครับ
คืออย่างนี้ครับพี่น้องทั้งหลายเนี่ย ฟังในประเทศไทยเยอะและในต่างประเทศก็ฟังผมกับคุณนุอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือ อี ซี ยุโรปและไม่ไม่รวมประเทศอื่นนะฟังผมวันนี้คอมเมนต์มาหน่อยว่าที่ผมพูดเนี่ยจริงไหม เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์มาว่าเรื่องจริงที่บุญรวีพูด และเรื่องจริงอีกอันหนึ่งผมจะบอกให้ตอนคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปยุโรปแล้วไปเจอด้วยตัวเองคุณจุรินทร์มาเล่าให้ฟัง คนยุโรปเป็นพ่อค้าเนี่ยเขาเอาสินค้าไทยไป แล้วเขาฉีก แพ็กเกจออก แล้วเขาใส่กล่องใหม่ของเขา แล้วเขาบอกเลยเขาสารภาพกับคุณจุรินทร์บอกว่า เนี่ยสินค้าจากเมืองไทย แต่เขาอาย เขาไม่กล้าใช้คำว่า Made in Thailand นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นสินค้าไทยก็หายไปมันมีมาซื้อบ้างแล้วก็ใส่กล่องใหม่ใส่แพ็กเกจใหม่ นะเป็นผลผลิตของเขา เนี่ยนี่นี่นี่คือตัวอย่าง นะฉะนั้นเราต้องทำอันนี้ให้คนเห็นว่าเฮ้ย Thailand number one Thailand สุดยอด นะทำเพื่อคนไทยเพื่อเอาเงินเข้าประเทศไง สร้างวิกฤตให้เป็นโอกาส นะขอให้พี่น้องชาวไทยและทั่วโลกได้ช่วยกันสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาส บ้านเมืองกำลังจะเปลี่ยนแปลงครับเชื่อผมเถอะไม่นานไปกว่านี้พี่น้องรอหน่อยก็แล้วกัน
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญวียนศิดานะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ บ้านเมืองกำลังจะเปลี่ยนแปลง เห็นมีข่าวแว่วๆว่าอีกไม่นานท่านนายกคงจะถูกบีบให้ลาออกนะครับ ก็ดีเหมือนกันเพราะว่า เอ่อ ท่านอยู่ต่อไปไม่ได้นะครับ ความสามารถไม่ถึงนะฮะ เอ่อ ตำแหน่งนายกมันไกลเกินความสามารถของท่านไปเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นเพื่อชาติบ้านเมืองท่านต้องลาออกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ให้กำลังใจคนไทยทุกคนที่กำลังลำบากในการทำมาหากินนะครับ สู้ๆนะครับ อย่า ไปพึ่งนักการเมืองนะครับ นักการเมืองวันนี้ต้องบอกเลยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันทำเพื่อตัวมันเอง มันไม่ได้ทำเพื่อประชาชนนะครับ มันเลวทั้งนั้น และที่สำคัญมันเข้ามาเพื่อจะกอบโกย นักการเมืองที่เลว อย่าโทษใคร เพราะมือประชาชนนั่นเองที่เลือกมันเข้ามา ด่าตัวเองครับ ด่ามือตัวเอง ด่าสมองตัวเองที่แยกแยะความดีความชั่วของนักการเมืองไม่ได้ วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว